สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน This is the Zodiac Speaking นะครับผม ตัวเกมนี้นะครับผมจะพูดถึงคดีฆาตกรรมนะครับผม Zodiac หรือคดีฆาตกรรมจักรราศีนะครับ เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่มีชีวิตอยู่จริงนะครับผมในช่วงปี 19 กว่าๆครับของรัฐแคลิฟอร์เนียครับ แต่ตัวเรานะครับผมจะเป็นคล้ายๆกับนักข่าวคนหนึ่งครับที่รับเบาะแสนะครับของฆาตกรคนนี้ และก็พยายามจะเข้าไปสืบนะครับผมเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่ฆาตกรเนี่ยเขากำลังลงมือนะครับผมตัวเกมยังเป็น Early Access เป็น demo นะครับผมให้เล่นใน Steam อยู่เพราะฉะนั้นเกมยังไม่เต็มนะครับโอเคครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระบบเกมจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นลองเข้าไปเล่นกันดูเลยละกัน เป็น normal mode หรือ story mode ฮะ แล้วปกติ normal มันก็ต้องเป็น story ไม่ใช่เหรอ เอาบรรทัดบนสุดก่อนดีกว่าครับ normal mode ว่าจะเป็นยังไง Prologue Mount Diablo หุบเขา Diablo นะครับผม อือฮึ เสียงในหูฟังเบาไปว่าเดี๋ยวเพิ่ม แป๊บ
I'm on my way to Mount Diablo to confront Zodiac.
ผมกำลังเดินทางไปที่ Mount Diablo
I'm not sure if it's a good idea.
เพื่อเผชิญหน้ากับ Zodiac ผม คิดว่ามันคงไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่
I've never been so afraid in my entire life, but it's my moment now.
ผมไม่เคย กลัว ไม่เคยรู้สึกแย่ อะไรมาตลอดชีวิตของผม
It's my chance to show the world what a great investigative journalist I am.
แต่ณ จังหวะนี้ มันเป็นโอกาสเดียวที่ผมจะได้ โชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าผมเป็น
I'll be the first to look such evil
นักข่าวสาย อาชญากรรมที่เก่งแค่ไหน
right in its eyes.
โอเคถึงผมต้องเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวสุดต่อหน้า
Confront it.
ผมก็ต้องเผชิญหน้าให้ได้ เราเป็นนักข่าวนะครับผมสายอาชญากรรม โอเคครับตามนั้น อยู่ที่ว่า เรามาเผชิญหน้ากับ Zodiac นะครับ หรือว่าฆาตกรจักรราศีนะครับ แสดงว่าเขาน่าจะโทรติดต่อเรานะครับผมเพื่อจะแบบเฮ้ยให้เอาเราไปลงข่าวอะไรประมาณนี้แน่เลยครับ เพราะฆาตกรต่อเนื่องก็ต้องแบบอยากมีชื่อเสียงอะไรพวกนี้ครับ กด Control ในการ crouch โอเคครับ แล้วที่รถมีอะไรปะน่าจะต้องไปตามเสียงโทรศัพท์แหละผมว่า ลองไปดูนะครับว่าโทรศัพท์ดังจะเป็นยังไง โอเค คอนเซปต์น่าสนใจนะครับตรงนี้ รับโทรศัพท์ โอเคครับ โอ้ มาตรงเวลาดีนี่นา ใช่ ปกติผมละโคตรเกลียดพวกมาสายเลย กลับมาที่เรื่องราวของเรากันดีกว่า หันหลังกลับ แล้วก็เดินตามทางไป ให้มองไปในรถถ้าเกิดนายไปถึงแล้ว ให้ตามหารถนะครับ นั่นคือสิ่งที่เขาบอกเรานะครับ เดินไปตามทางและทางก็มีทางแยก ขวาร้ายซ้ายดีผมไปขวาแล้วกันครับ <laughs> มันต้องระทึกกันหน่อย เขาบอกว่ากดชิปในการวิ่ง stamina จะหมดนะครับผมให้เราทำการนั่งยองๆ หรือว่าเดินธรรมดาเพื่อรีขึ้นมาครับ ไม่ได้มืดมากนะครับ อาจจะเพราะว่ามันยังแบบไม่ใช่ช่วงดึกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเขามีปิดกั้นทางนะครับผมตัวโน้นมาตัวนี้คืออะไรอะทางเข้า Mount Diablo เป็นอุทยาน ป่ะ ไม่แน่ใจ
How far is this car?
ว่าแต่รถมันจอดไว้ไหนวะเนี่ยไกลจัง อยากรู้เหมือนกันนะครับ มีเสาส่งสัญญาณวิทยุอยู่เจอรถหนึ่งคันตรงนี้ เขาบอกให้เดินตามทางอาจจะรถจอดอยู่ ลองมองในรถนะครับผมทุกคน นี่เล่นครั้งแรกนะครับ ไม่รู้เลยครับว่าจะเจออะไรครับ เห็นคอนเซปต์น่าสนใจครับเลยหวดเลย เขาบอกให้ดูในรถครับเราดูหลังรถก่อน เข้าไปดูตรงเบาะคนนั่ง อันดับแรกสุดตรงนี้นั้น เป็นกุญแจขนาดเล็ก แล้วก็ตรงนี้นั้น Good boy good boy look inside the drawer เด็กดีนะเด็กดี เปิดเข้าไปในลิ้นชักสิ เราเจอกับม้วนเทปแคสเซ็ตนะครับผม ให้เปิดในรถ ฉันฆ่า เพราะว่าฉันต้องการทาสรับใช้ในนรก คิดว่าแบบสถานที่แบบนั้นน่าจะเหมาะกับฉันและก็เหมาะกับทุกคนที่ฉันฆ่าไป ฉันยังคิดอยู่เลยว่าฉันควรจะบึ้มรถบัสดีไหม ถ้าเกิดฉันระเบิดรถบัสที่มีเด็กเต็มไปหมดแล้วก็ คิดถึงรองเท้าเล็กๆ ซากศพชิ้นเล็กชิ้นน้อย พ่อแม่ต้องน้ำตาไหล ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับนายแล้วล่ะนะ ให้เราตามหานะครับผมรองเท้าเล็กๆที่เขาทิ้งไว้แถวนี้ ก็เหมือนเป็นการพูดจานะครับผมแบบคนไม่ปกติครับที่แบบคิดว่าเขาเรียกว่าฆาตกรต่อเนื่องครับจิตใจไม่ค่อยปกติครับ อยู่ๆก็คิดแบบว่าตัวเองอะยังไงก็ได้ตอนจบต้องตายอยู่แล้ว จะต้องฆ่าคนให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพื่อจะได้มีค่ารับใช้ในนรกเฮ้ยวิธีคิดแบบนี้อันตรายนะครับทุกคนอันตรายมากอันตรายมาก เพราะฉะนั้น ก็พูดยากนะครับว่าลูกคนพวกนี้เราจะให้อยู่หรือให้ตายดี เขาอยู่ก็เป็นอันตรายนะครับพอให้ตายก็สงสารปวดใจสุดไปเลยครับเขาบอกว่าเขามีวางรองเท้าเด็กๆนะครับผมรองเท้าเล็กไว้แถวนี้นะครับผม ซึ่งแสดงว่าน่าจะอยู่แถวๆโซนนี้เนี่ยแหละ โอเค เกิดใครอยากนะครับผมติดตามเรื่องราวของ Zodiac Killer พวกนี้นะครับ ก็ให้เขาน่าจะหาใน Google ได้ครับผมว่า Zodiac Killer นะครับผมน่าจะมีวิกิพีเดียนะครับที่ยืนยันได้อยู่ ลองไปหาอ่านดูนะครับผมก็อ่านในวิกิ รองเท้าขนาดเล็กครับตรงนี้ แล้วก็มีที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะฆ่าผมไหมแต่ผมว่าตามหลักมันไม่ฆ่าผมหรอก มันต้องการให้ผมกลับไปทำข่าวมัน รองเท้าของเด็ก หมุนไปหมุนมา ใต้รองเท้าเด็กไม่เจออะไร หมุนรอบทิศทางไม่เจออะไร วางไว้ นั้นสิ่งที่มันต้องการจะให้ผมจัดการคืออะไร เป็นไดอารี่นะครับที่จดบันทึกถึงฆาตกรต่อเนื่อง หลังจากที่ได้รับจดหมายนะครับผมจากฆาตกรต่อเนื่องส่งมาในออฟฟิศของผมนะครับ ผมก็รู้สึกแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับต้องขอร้องนะครับผมให้หัวหน้าหรือว่าแบบบกครับผม คล้ายๆกับให้ผมมาสืบข่าวเรื่องนี้ลักษณะนั้นนะครับ ซึ่งก็ตามนั่นแหละครับผมก็เลยมาอยู่ตรงนี้นั่นเอง item มีกุญแจ Objective ให้ไปตามหากระท่อม แล้วก็ Zodiac Fact นะครับผมรู้แค่ว่าน่าจะเป็นไทม์ไลน์นะครับผมว่าเขาฆ่าใครไปบ้าง ในวันที่ 7 กุมภานะครับผมวันอาทิตย์ 1991 ครับ เยอะแยะเดี๋ยวผมค่อยมาอ่านแล้วกันครับ เพราะฉะนั้นผมต้องไปที่กระท่อมนะครับผมตามหลักตรงนี้ฉีกขาด มันเย้ายวนให้ผมเดินเข้าไปครับเข้าไปสักหน่อยแล้วกัน โอเคอยู่ที่ว่า เดินเข้ามาในป่ามันตันๆนะครับผมอ๋อตรงนี้มีทางเดินนิดหน่อยครับ ไปที่กระท่อมนะครับผม shed น่าจะหมายถึงกระท่อมขนาดเล็กนะครับ โอเค สามารถ crouch ได้นะครับผมหรือว่านั่งยอง
Damn. Where's my gun?
ว่าแต่ปืนฉันไปไหนกันนะ เอ้าไม่ได้หยิบปืนมาเหรอ เว้ยมีคนมา โอเคครับ ทุกคนเห็นไหมครับผมมาใส่หน้ากากอยู่ตรงโน้นอ่ะ เหมือนเห็นคนเดินมาแถวนี้นี่นาไปไหนละ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่คนหนึ่งจริงนะครับ อยู่โน่นครับโอเคมันยังไม่เห็นผม แล้วในเมื่อผมต้อง เดินไปในกระท่อมตรงโน้น โอเคครับอย่าให้มันเห็น ในมือถือมีดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เท่าที่อ่านดูนะครับไอ้เจ้าฆาตกรคนนี้เหมือนจะชอบเล่นมีดกับชอบเล่นปืนนะครับ อย่าหันมาเจอกูนะ อย่าหันมาเจอกูนะก็มีกุญแจนะแทงคอหอยเลยนะ กุญแจขนาดเล็กนะครับไม่ได้บอกว่าใช้ไขอะไรนะครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นประตูบานนี้นี่แหละครับ นั่งยองๆแล้วก็ ผมอยู่ตรงไฟครับเพราะฉะนั้นรีบเข้าไปดีกว่าล็อกอยู่โอเคครับโอเคประตูนี้ล็อกเพราะฉะนั้น เข้าที่มืด เกือบเห็นมันไม่เห็นเอ้ยเห็นเหรอเห็นเหรอเห็นเหรอนี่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 เอาไหนนึกว่าจะไม่เห็น อยู่ไหนแล้วเอามึงอยู่อ๋อ เอาแป๊บนึงนะครับอุ้ยน่ารักจังเลยอะมีการวิ่งไล่กันด้วย ไอ้ตื่นเต้นกว่านี้หน่อยสิ มีมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วว้าวว้าวไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนโอ้ยโดนต่อยล่วงด้วยล่ะ เอ้า ไม่แพ้เหรอ เอ้าทำไมอะ ตามหลักโดนต่อยต้องตายสิหรือว่าโดนลากกลับมาข้างนอกให้มาสืบใหม่
Try again, boy.
ลองอีกรอบนะไอ้หนู อุ๊ย ใจดีจังเลยพี่ขาต่อยหนูอีกรอบได้ไหมถ้าเกิดรู้ว่าถึงเวลาแบบแพ้มาส่งที่ checkpoint ก็ง่ายเลยนะสิผมควรจะกลัวใช่ไหมครับทุกคน <laughs> เรากำลังต่อสู้กับฆาตกรต่อเนื่องนะครับทำไมผมยิ้มล่าเลยเนี่ยครับบางทีตัวละครมันต้องแบบลับๆรอบเลนนิดนึงครับพอเรารู้หมดว่าโอเค speed ของมึงแค่นี้นะโอเคมึงสามารถโจมตีได้เท่านี้นะมึงโผล่ได้แค่นี้นะงั้นเราก็จะรู้ครับผมว่าความอันตรายมันก็จะไม่เท่าไหร่ครับว่าแต่ผมเอากุญแจเปิดตรงนี้ปะ ไม่ใช่นะครับงั้นก่อนจะไปถึงตรงโน้นผมลองวิ่งขึ้นนะครับผมจะไปจนสุดถนนดีกว่าครับจนสุดทางมีรถบัสหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการจะทำคือระเบิดรถบัสนักเรียนอย่างนั้นเหรอ
I should find another entrance.
ควรหาทางเข้าอีกทางก็คือฝั่งในครับแต่ว่ามันล็อกอยู่ไม่มีกุญแจ งั้นผมลองวิ่งหาอย่างอื่นก่อนดีกว่าครับเพื่อจะเอาไปเปิดนะครับตรงโน้นได้ สรุปคือเหมือนกับเป็นอุทยานหรือเปล่าครับตรงนี้เป็นจุดให้คนขึ้นมาชมวิวอะไรว่ากันไปครับ ในรถบัสตรงนี้ โอเค ล็อกอยู่ครับคล้องโซ่เอาไว้ รถบัสนักเรียนนะครับผม วางแผนว่าจะแอบเอาระเบิดยัดเข้าไปในนี้นะครับผมแล้วก็ปล่อยให้รถบัสกลับไปทำงานครับแล้วก็ระเบิดบึ้ม ขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดว่าต้องมุดไปตรงโน้นเหมือนเดิมนะครับอยู่ไหมครับพี่ชายพี่ชายอยู่นี่ครับโอเค เสียงหายใจอยู่ทางซ้าย โอเค ผมลองเข้าอีกรอบนึงครับผมลองดูว่า ผมมีกุญแจอยู่แล้วมันเป็นกุญแจของอะไรถ้าผมเข้าไม่ได้ ต้องใช้ item เหรอมันกดใช้ item ยังไงอะครับ item กุญแจ อ๋อ ต้องกดใช้หรอกเหรอ แล้วก็เจอตุ๊กตานะครับ ห้อยไว้อยู่ น่ากลัวจังเลย ผมควรจะตกใจหรือเปล่า <laughs> มันเร็วเกินไป ผมตั้งตัวไม่ทัน ระบบการใช้งานนะครับ ไอเทมนี่แอบงงเล็กน้อยนะครับ ที่ตัดโซ่กับไอ้นี่ รู้อะไรไหมฉันก็ไม่เคยแขวนคอใครเหมือนกันนะ แต่น่าตลกดี ฉันก็ไม่เคยระเบิดรถบัสเหมือนกันน่ะ ให้รู้ว่าถึงไม่เคยทำแต่ทำได้นะ ไม่เคยแขวนคอก็ทำได้และรถบัสเนี่ย ถึงไม่เคยระเบิด แต่ฉันก็ว่าน่าจะทำไม่ยากเหมือนกัน คือสิ่งที่เขาบอกเรา โอเค ระเบิดรถบัส เราไปเห็นรถบัสแล้วครับ เรารู้แล้วว่าเป็นยังไงต่อ ผมมีที่ตัดโซ่ละ คราวนี้ก็จะอ้อมมาด้านหลัง
God, I can't open the door.
บ้า เอ้ย เปิดประไอ้นี่ไม่ได้ ต้องกด S เอาไว้ ค้างไว้ตรง A เหรอ ฮึบ อ๋อ โอเคครับ หลักการแค่นี้เองครับ กึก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  แล้วก็กระทุ้งออก โอเค กากจัง <laughs> นายมีปัญญาทำแค่นั้นเหรอ Zodiac คุง จริงจัง เอาเป็นว่าผมมีที่ตัดโซ่แล้วครับ ผมน่าจะเอาไปตัดตรงทางขึ้นบันไดประภาคารได้ครับ จริงๆ มันคงไม่ได้ตั้งใจให้ผมเล่นยาวขนาดนี้หรอกครับ แต่เล่นไปเล่นมาผมก็เล่นจนยาวจนได้ <laughs> เอาไอเทมมาตัด ผมว่าข้างในต้องมีอะไรดีๆครับ เอาไม่มีเหรอ โอเคครับ เจอว่าฉันแค่ล้อเล่นนะ ไม่ใช่วันนี้หรอก งั้นหันหลังมาต้องโดน ว่าละ ยิงป่ะ ยิงป่ะไม่น่ารอด บูม แสดงว่าเลี้ยงไว้ครับ ไม่ฆ่าทิ้ง ฮะ Chapter 6 Never burn your memory แล้ว1กับ2และ3ไปไหน ฮะ <laughs> โพโลก็ข้ามมา6เลยเหรอ แสดงว่าน่าจะเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวเกมเต็มแน่เลย ครับ
What did you see this time?
รอบนี้นายเห็นอะไรอย่างนั้นเหรอ ฆาตกร ข้อความ ความโหดร้ายของ Zodiac สิ่งที่ผมเห็นรอบนี้ผมยังไม่เห็นเขาฆ่าใครแม้แต่เราเขาก็ยังไม่ฆ่า บูมเป็นแค่เสียงหลอกล่อแบบล้อเลียนธรรมดา เราเห็นถึงข้อความมากกว่าครับ สิ่งที่ Zodiac เขานำเสนอออกมา ว่าเขาจะทำแต่เขาก็ไม่ทำเขาแค่ล้อเล่นกับเรา กับความรุนแรงของ Zodiac แต่ที่เขาแขวนไปก็มีแค่ตุ๊กตา แล้วก็ยังไม่ได้ลงมือทำจริงนะครับ ผมเห็นตอบเป็นคำว่าข้อความ แล้วกัน
The Zodiac left a message on their car. There was a sign with the date of the murder.
โซดีแอคทิ้งข้อความไว้ บนรถ แล้วก็ เรื่องของ
It's almost as if he wanted to
แบบสัญลักษณ์อะไรก็ตามแต่
autograph his crime.
Did he speak to you again?
เขาได้คุย กับเราหรือเปล่า
Yes, he spoke of Goose and that my father had something to do with her.
ใช่ ปั๊บนะครับ ทำไมผมไม่เข้าใจสิ่งที่เขาสื่อสารกันน่ะ นี่เรากำลังคุยกับใครอ่ะ บก.เหรอ หรือว่าหมอบำบัดจิต ทำไมมีการพูดถึงครอบครัวของเราด้วย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเกมนี่คือว่ามันข้ามมา chapter 6หรือเปล่า ผมเลยไม่เข้าใจเนื้อเรื่อง ผมไม่เข้าใจตรงนี้ที่เขาคุยกันว่ะ ตอบ อันนี้แล้วกันครับ
It might as well be my own
บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นในฝันผมอาจจะเป็น
I'd like to add that Cecilia spoke to me as well.
Zodiac มาคุยกับผมก็ได้
She asked me to go on a picnic with her.
อ่าฮะ
In my opinion, she wants you to save her from Zodiac in this way.
อ่า ฮะ
Let us see if your subconscious has anything more to say about the Lake Berryessa murder.
อ่าฮะ
Pick another picture, the one that reminds you of Zodiac the most, and enter the live dream again. After that, this session is over, and we'll see each other next week.
แสดงว่าเรากำลังคุยกับ
10, 9,
ฮะ นับถอยหลังทำไมอ่ะ
8,
ให้เรารีบหยิบเหรอ
7,
ว่าเรารู้สึกถึงใครมากสุด
6,
การที่เราได้ฝันถึง
5,
Zodiac ขนาดนี้
4,
ผมเห็นถึงเด็กครับ เพราะว่าแล้วนายจะนับถอยหลังทำไม ตื่นเต้น มันเป็นอีกบุคลิกหนึ่งของเราหรือเปล่า เราฝันถึงว่าเราได้เจอกับ Zodiac ครับ แล้วก็สักอย่างเกี่ยวกับพ่อแล้วก็เมียแล้วก็เด็ก ผมไม่เข้าใจครับทุกคน ผมต้องลองกดเข้า story mode ป่ะ ฮะ เราฝันอีกแล้วครับ ฝันถึงการเจอกับ Zodiac อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ โอเคถ้านายให้ เราเล่นเราเล่นเลยนะ
I think that's the truck that I read about in the police documents.
ฉันว่าน่าจะเป็นรถกระบะที่ฉันเคยอ่านในแฟ้มงานของตำรวจ มันเห็นผมแล้วใช่ไหมโอเค ทำไม Zodiac คุงดูง่อยจังเลยอ่ะ ง่อยมากเลยอ่ะ ไม่เหมือนฆาตกรต่อเนื่องเลย เนี่ยหลบอยู่ในเงามืดหลบอยู่ในเงามืดมองไม่เห็น มองไม่เห็นแล้ว Zodiac คุง กูจะตามหลังมึงไปอย่างเงี้ยจะหายใจลดหูไปอย่างเงี้ย จะเดินเข้าไปกระซิบข้างหูเบาๆ ว่ารักเธอสุดหัวใจ ดูสิ เนี่ย แทบจะจุ๊บตูดแล้วก็เข้าไป Zodiac คุงสนใจเราหน่อย สนใจเราหน่อยสิ เราเดินตามหลังคุณอยู่นะ มีดคมคมเนอะแต่ทำไมถึงถือทรงเนี่ย แล้วนั่นอะไรน่ะ นั่นเชือกใช่ไหม และข้างๆเอวนั่นอะไรอ่ะ ท่าทางเหมือนจะเป็นบ้องสักอย่างหนึ่ง อ๋อ ไฟฉาย ไฟฉาย โอเคครับไปทางซ้ายล่ะ ทางซ้ายก็น่าจะเป็นเข็มขัด ตกลงใครเป็นฆาตกรกันแน่เนี่ย ใครต้องเป็นคน stealth กันแน่ อ่ะ รอบนี้อะไร รอบนี้ตีเข่าเข้าหน้า แล้วก็ทุบลงพื้น แล้วก็ไม่ยิงล็อก อ่ะ ยิงจริงด้วย แล้วก็ reset ใหม่ มันมีเส้นกั้นบางๆระหว่างดีกับห่วยนะครับทุกคน เอาว่าไม่เป็นไรครับ เอาว่าผมจะรีบไปให้ไวแล้วกัน แอบเข้ามาหลบข้างในก่อนนะครับ ดูว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า ในโซนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่พอได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้น่าจะพอมีอีเวนต์
A canister of highly flammable kerosene.
โอเค เป็นถังน้ำมันที่ติดไฟได้ง่าย และในห้องนี้ล่ะคืออะไร เหตุการณ์ที่ปั๊มน้ำมันเหรอครับ มันต้องยึดโยงกับเหตุการณ์จริงสักอย่างในวิกิพีเดียนั่นเลยครับผมว่าเพียงแต่ผมไม่ได้อ่านมาผมเลยไม่รู้เรื่องอ่ะ อุ๊ยเจอด้วยล่ะ เอาไม่เจอเหรอ เอาผมควรจะต้องยังไงดีวะทุกคนถามจริง ตรงนี้คือ trash
Okay, let's set it on fire.
โอเค เอาน้ำใส่เป็นนั้นแล้ว แล้วก็จุดไฟดีกว่า จุดไฟเหรอ เอาวิ่งแล้วกัน มีคนเห็นแล้วละ โอเค ผมต้องวิ่งอ้อมออกไปทางตรงมืดๆครับ โอ้ยรอบนี้เอามีดแทงเลยจริงจัง อะไรอ่ะ โอเค อย่างน้อยผมก็รู้แล้วครับผมว่าถังน้ำมันนะครับผมก็อยู่ทางซ้ายครับ เพราะฉะนั้นผมต้องพยายามตามหาไฟแช็กแล้วกันครับ น่าจะพอเป็นไปได้ครับ ไฟแช็กไม้ขีดสักอย่างหนึ่งที่พอจะจุดไฟได้ครับ แต่แมปรอบนี้ครับค่อนข้างกว้างครับ นี่เป็นจุดล้างรถ โอเค ในตรงนี้สามารถใส่เหรียญเพื่อให้รถล้างได้ แสดงว่าน่าใช้ดึงดูดความสนใจนะครับ อย่าพึ่งดีกว่าครับ ไม่จำเป็น เดี๋ยวเราค่อยหลอกล่อเขาครับ ว่ากันอีกทีหนึ่ง
It's a control room of sorts used by the car wash maintenance staff.
เหมือนจะมีแผงควบคุมที่ใช้ควบคุมการล้างรถอยู่ ตรงนี้
The coin panel should work fine now.
โอเค มีการเปิดระบบทำงาน ส่วนเจ้านั่นจะวิ่งมาดูไหมไม่แน่ใจนะครับ ทางขวาเป็นที่ล้างรถ ทางซ้ายเป็นอู่รถ ตรงกลางน่าจะเป็นคล้ายๆกับมินิมาร์ทครับ มินิมาร์ทน่าจะพอที่จะหาของข้างในได้ ประตูเปิด โอเค แต่มันไม่ได้อยู่ข้างในครับ เพราะฉะนั้นผมค่อยๆ stealth ไปก่อนละกันนะครับ ทีละนิดทีละน้อย มันต้องพอมีสักอย่างวางอยู่ครับผม
A lighter.
โอเค ไฟแช็กเจอละ เก็บไว้ตรงนี้ โอเค ถ้ามันไม่เดินมาใกล้ๆ ไม่ต้อง stealth ก็ได้ครับ คราวนี้ผมต้องไปหาถังน้ำมัน ว่าตรงนี้มีอะไรสักอย่างอยู่ด้วยครับ
A car wash token.
ตั๋วล้าง รถ
They wrote in the documentation that he'd called the nearest sheriff's office.
แล้วก็เหมือนจะเป็นเบอร์นะครับ ติดต่อสถานที่ต่างๆ ว่ากันไปสำหรับโทรหาดับเพลิงตำรวจอะไรก็ตามแต่นะครับ ผมลองเข้าไปดูซิว่าห้องหลังนี้ มีอะไรไหม อ๋อ เชื่อมถึงอู่ครับ โอเค มันก็ง่ายแล้วครับ ตรงนี้แล้วผมก็ทะลุไปข้างหลังได้เลย Gas Station Clue อ๋อ มีพยานเห็นว่า Zodiac เอารถมาล้าง Zodiac เอาเสื้อผ้ามาเผา โอเค Zodiac แอบฟังข้อความวิทยุจากตำรวจ แล้วก็เหมือนเขานะครับผมจะมีการโทรหาตำรวจนะครับ ให้มาที่เกิดเหตุ อ๋อ เราต้องหานะครับ clue ให้เจอครับ เพื่อยึดโยง ซึ่งเราจะทำสำเร็จนะครับ ตรงการเผาเสื้อผ้า อ๋อ โอเคครับ ระบบมันจะเป็นประมาณนี้นี่เอง เล่นมาตั้งนานครับ เพิ่งรู้ว่าใช้แบบนี้
Wow, look at it burn.
โอเค ดูซิ เขากำลังจะเผาเสื้อผ้าตรงนี้ เมื่อเขากำลังจะเผาปุ๊บ ก็คือจะเป็นแบบนี้งั้นโอเคครับ clue ต่อไปครับผมนึกออกแล้วคือเรื่องที่ว่าเอารถไปล้างครับผมมีตั๋วนะครับผมล้างรถอยู่ตรงโน้นพอดีครับวิ่งไปเลยแล้วกันโอเค แล้วก็เอาเจ้านี่มาใส่ใช้โทเค็นในการเปิดระบบก็คือ
It works.
เหรียญ
The car will be outside in a minute, and I can check it on the other side.
โอเค คราวนี้เราก็ดูว่า ไปรอฝั่งตรงข้ามครับ ว่าล้างรถเสร็จแล้วจะเป็นยังไง มีคนเห็นว่า Zodiac เอารถมาล้างใช่ไหม อย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ระบบเกมก็แอบเข้าท่านะครับเนี่ยเพียงแต่ว่ามันต้องเรียนรู้นิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเกมพยายามจะสื่อคืออะไรเบาะแสเรื่องที่ว่าเราเป็นคนมาสืบและจินตนาการมันน้อยเกินไปครับเราต้องคิดเอาเองนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือการจินตนาการครับทุกคน speed ในการเดินมันเร็วขึ้นอีกหนึ่งเลเวลนะครับทุกคน ดูมีการจ้ำที่เร็วขึ้นมากๆเลยครับ มันพอปลดหนึ่ง clue ปุ๊บนะครับมันก็จะเริ่มยากขึ้นยาก ขึ้น
It's the same type of car I've seen parked nearby,
โอเครถคันนี้
but from here the view to Zodiac's location would have been clear.
จอด
The witness was definitely standing here when he saw the Zodiac.
โอเค แสดงว่าตรงนี้ครับเป็นพยานที่เห็นว่า Zodiac เดินเข้ามาครับตรงนี้ขึ้นมาจากทางนี้ครับนั่นเป็นรถของพยานนะครับที่ล้างเสร็จแล้วเห็นคนมุดขึ้นมาตรงนี้ได้เดินเข้ามาโอเค งั้น clue ต่อไปของผมคือการตามหาการได้ยินวิทยุ จากรถบรรทุกซึ่งให้ผมก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอครับตรงรถบรรทุกข้างหน้า เดี๋ยวผมไปเช็คนิดนึงสิ โอเค ตำรวจมาตรงนี้ ส่องไฟเข้าไปแต่ไม่เจออะไร แล้วก็จากไปแล้วผมปลดล็อกครูหรือเปล่าอ่ะ
Could have hidden behind the truck's load. Maybe.
อาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่หลังรถบรรทุกอย่างนั้นเหรอ
This is where he hid from the police.
อ๋อเขามาหลบตำรวจตรงนี้ครับเวลาตำรวจเข้ามาหา เท่ากับผมได้ครูนะครับผม3ครูละ จุดต่อไปคือตู้โทรศัพท์นะครับผมค่อยแอบฟังพอตำรวจปุ๊บก็มาหลบตรงนี้ตำรวจเลยส่องไฟไม่เจอแล้วเขาโทรแจ้งตำรวจเพื่ออะไรผมต้องหาตัวโฟนบูธให้เจอครับใช้เวลานานนะครับกว่าจะเข้าใจระบบแล้วก็เริ่มอินครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่รู้สึกแต่ความหรรษาและก็ความปั่นป่วนโปกตามหลักตู้โทรศัพท์นั้นมันจะต้องอยู่ แถวไหนของปั๊มน้ำมันวะตามหลักตู้โทรศัพท์จะอยู่ตามลานจอดรถปะครับ ควรจะอยู่ตามลานจอดรถนะครับทุกคน นี่ไงเจอละ อยู่ใกล้ลานจอดรถ ตรงจุดนี้ เขาเดินมาทึบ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 แล้วก็มาที่ตรง นี้
He must have called the police from this phone booth.
เขาต้อง โทรหาตำรวจจากตู้นี้แน่นอน นาย วันวัน โอเคทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมต้องไปเช็คนะครับผมเบอร์ว่าเบอร์ตำรวจท้องที่ตรงนี้คือเบอร์อะไรนะครับผมจากไอ้นี่ข้างในครับ มีสมุดโทรศัพท์อยู่ครับ แสดงว่าท้องที่นี้อาจจะไม่ใช่nine one one นะครับ ในตรงนี้ครับมีหนังสือโทรศัพท์อยู่ครับ เป็น phone booth ตรงนี้อยู่ โอเค สถานีตำรวจ Department คือ 231 2239 น่าจะเป็นที่ตั้ง 9472 โอเค ลองโทรใหม่นะครับทุกคน เบอร์ที่ได้มาคือ 2 3 1 2 2 3 9 โอเค มันมาพอดีเลย มองไม่เห็นใช่ปะไม่ใช่เหรอ มันมีเบอร์อื่นที่ผมไม่รู้อีกเหรอครับ มันต้องมีเบอร์อื่นนะครับ เพราะว่าผมไถทุกเบอร์ในสมุดแล้วครับทุกคน แล้วผมไม่รู้ตัวผมไปยืนหลังเคาน์เตอร์ดีกว่าครับ เขาจะได้ไม่เห็นผม อ๋อ มันมีหน้าอื่นด้วยครับ มีอาเทนาสปริงกับแองวิล แล้วก็นาปาซิตี้ แล้วก็โอ๊กวิล แสดงว่าอาจจะมีอีกตรงนี้ ซึ่งนาปาซิตี้กับโอ๊กวิล โอเคครับ ไปลองกันอีก2เบอร์ปะครับ แล้วเข้าไปก้มต่ำๆครับ แล้วก็ลองกดอีกเบอร์หนึ่งครับ โอเค ถ้าเราหน้ายองๆมันน่าจะมองไม่เห็นผมอยู่แล้วครับ เฮ้ยเดินมาแล้ว ลองดูที่นาปาซิตี้ไหมนาปาซิตี้ก็จะเป็น 2 3 1 7 8 1 2 แต่น่าจะเป็นโอ๊กวิวมากกว่านะครับ
The line works. That confirms it.
โอเค ต่อสายติดละ โอเค ให้เราไปดูว่าเรื่องราวเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อสินะ ถ้าให้นับตามเหตุการณ์ 1 2 3 เหรอ โอเค เช็คนิดนึงนะครับ เหมือนจะให้ทำการลากนะครับผมว่าเหตุการณ์นะครับทั้งหมดมันเริ่มต้นจากอะไร งั้นเริ่มต้นผมว่าเริ่มต้นจากการที่เขาเดินเข้ามานะครับผมตรงทางขึ้นเข้ามาที่ปั๊มน้ำมัน แล้วก็เอาเสื้อผ้ามาเผา จากนั้นโทรแจ้งตำรวจนะครับผมพอแจ้งตำรวจปุ๊บตำรวจมาแล้วก็หลบ เป็นแบบนี้ครับ โอเค มีคนเห็นว่าชายใส่แว่นท่าทางสูงอายุเดินเข้ามาเอาเสื้อผ้ามาเผา โทรแจ้งตำรวจ แล้วเมื่อตำรวจมาปุ๊บเขาก็หลบอยู่หลังรถตรงนี้ แล้วคืออะไรอะครับทำไมต้องแจ้งตำรวจด้วย แล้วเขาก็เดินหลบออกไปตรงนี้ เพื่อที่จะ ระบบเกมใช้คำว่าระบบเกมน่าสนใจนะครับ แต่การนำเสนอยังแอบ งงนิดหน่อยนะครับทุกคน และนี่คือทั้งหมดที่เกมนำเสนอใช่ไหมอูจริงจังครับทุกคน <laughs> เกมผมยังรู้สึกว่ามันมีศักยภาพนะครับผมในคอนเซปต์ครับที่ค่อนข้างดีแหละนะครับผมแล้วก็แบบมีความเป็นนักสืบครับจินตนาการถึง crime scene จริงๆนะครับผมเอาเบาะแสต่างๆมาเรียงอะไรพวกนี้ครับให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา แต่อย่างว่าครับการนำเสนอครับมันยังงงว่าตกลงแล้ว เราทำอะไรได้กันแน่ แล้วทำไมเราตาย และยังกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ หมายความว่าเราตายในความฝันก็ไม่เป็นไร อย่างนั้นเหรอครับ เดี๋ยวตัวเกมผมจะ wishlist ไว้นะครับผมอีก 4 เดือนครับมาลองเล่นกันใหม่อีกรอบหนึ่งดูว่ามันจะดีขึ้นสักแค่ไหนนะครับทุกคน และนี่คือ This is the Zodiac Speaking นะครับผม หรือการตามล่าฆาตกรจักรราศีนะครับทุกคน ออกมาสนุกดีครับ แอบเฉื่อยนิดหน่อยครับ แต่ก็พอรับได้ ใครดูมาถึงขนาดนี้แล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์ เกิดใครมีความคิดเห็นหรือว่าเรื่องราวของเจ้าฆาตกรจักรราศีนี้ เขียนได้ที่คอมเมนต์ครับผมตามสบายจะลงไปอ่านนะครับทุกคน เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ